ใบเตย อาร์สยามช็อปครั้งละเป็นล้าน พาไปส่องชีวิตหรูใบเตย อาร์สยามช็อปครั้งละเป็นล้าน ยกให้เป็นเจ้าแม่แห่งความเซ็กซี่ตลอดกาลจริงๆสำหรับใบเตยสุธีวรรณหรือที่เรารู้จักในชื่อใบเตย อาร์สยาม และวันนี้เราจะพาไปชมชีวิตหรูของเธอกันค่ะ ซึ่งไปช็อปแต่ละครั้งหมดเป็นล้าน ก็มีคอนเทนต์โชว์ความรวยของสาวใบเตยปล่อยออกมาในเวลาที่ประจวบเหมาะ และเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวใบเตยนั้นเธอชื่นชอบของแบรนด์เนมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกระเป๋า แถมเธอยังขึ้นแท่นเป็นลูกค้าระดับ VVIP อีกด้วย ซึ่งกระเป๋าแบรนด์หรูที่สาวใบเตยมีนั้นมักจะเน้นสาย rare หายาก ไม่ว่าจะเป็น Fendi Jacquemus Miu Miu Prada ซึ่งเธอเองนั้นใช้เวลาช้อปปิ้งไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงเลยค่ะ โดยสาวใบเตยนั้นมีกระเป๋า Hermes Crocodile Kelly หนังจระเข้สายพันธุ์หายาก 2,500,000 บาท YSL ในประเทศไทยมี 5 ใบ ที่ซื้อประมาณ 120,000 บาท แต่วันนี้ขึ้นไป 145,000 บาท Celine รุ่นเดียวกับลิซ่าแบล็คพิงค์ใช้มี 3 ใบในไทย 130,000 บาท Dior หนังจระเข้ 300,000 บาท และอีกมากมายหลายใบ ซึ่งใบเตยเองก็ได้เผยว่าใช้เงินช้อปปิ้งกับกระเป๋าเดือนละไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท ส่วนกระเป๋าแบรนด์ที่เธอซื้อมากที่สุดคือ Chanel เป็นยี่ห้อที่ต้องซื้อ 15 ล้านต่อปีถึงจะได้ของขวัญ ตอนซื้อไม่คิดว่าตัวเองจะซื้อถึง ใบแพงสุด Chanel 19 เกือบ 200,000 นอกจากนี้ก็ยังมี Chanel Boy รุ่นฝังไมโครชิปอะไหล่ทอง Chanel Flashback Chunky Chain 22S รุ่นเดียวกับเจนนี่ Blackpink Pre-order ได้มาเป็นคนแรก 120,000 บาท Chanel Heartbeat 180,000 บาท ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังโชว์เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ซื้อมาแล้วแทบไม่ได้ใส่ ที่แพงอีกจำนวนมากอาทิ เสื้อ Chanel Jacket Winter ที่มีตั้ง 400,000 บาท 340,000 250,000 รวมถึง Balenciaga Winter Coat 250,000 บาท เธอยังบอกด้วยว่าในการเลือกกระเป๋ามาใช้นั้นจะใช้เวลาเลือกครั้งละกว่า 1 ชั่วโมง ยืนมองแล้วมองอีก เพราะมีจำนวนเยอะมาก ขนาดขายไปแล้วเป็นร้อยใบ พร้อมยอมรับว่าส่วนใหญ่ซื้อมาโชว์ไม่ได้ใช้งานจริงๆ กระเป๋าแพงๆแต่ใส่เหรียญ10 บาทก็มี